สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีหวยลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยลาวพัฒนานะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนา จับคู่เด่นสี่ตัวสามตัวสองตัวบนล่าง เพื่อหาเลขตัวเด่นชุดฟันธงเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก แปดสามสี่หนึ่ง ครับ เลขท้ายสามตัวบน สามสี่หนึ่ง สองตัวบน สี่หนึ่ง ครับ เลขท้ายสองตัวล่าง แปดสาม ครับ แปดสาม เลขท้ายสองตัวล่างครับ นี่คือผล การออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมาสรุปเลขสูตรประจำหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยครับ จากสูตรที่ผมได้นำเลข สี่ตัวงวดล่าสุดครับ แปดสามสี่หนึ่ง มาเป็นแนวทางการคิด การคำนวณในแต่ละหลักครับ หลักพัน คือเลขแปดครับ หลักร้อยคือเลขสามครับ หลักสิบคือเลขสี่ครับ หลักหน่วยคือเลขหนึ่งครับ ผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันครับ ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับ มีเลขสอง เลขสาม เลขเจ็ด เลขแปดครับ สอง สาม เจ็ด แปด เป็นเลขเด่นหลักพันครับ หลักร้อยครับ นำเลขสามคำนวณครับ หาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นสี่ตัวครับ มีเลขหนึ่ง เลขห้า เลขหก เลขศูนย์ครับ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับ หลักสิบคือเลขสี่ครับ ผมนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบครับ ได้เลขเด่นสี่ตัวครับ มีเลขสาม เลขห้า เลขแปด เลขศูนย์ครับ สาม ห้า แปด ศูนย์ เป็นเลขเด่นหลักสิบครับ และหลักหน่วยครับ คือเลขหนึ่งครับ ผมนำเลขหนึ่งคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วย ได้เลขเด่นสี่ตัวครับ มีเลขสี่ เลขห้า เลขเก้า เลขศูนย์ครับ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับ นี่คือเลขสูตรที่คำนวณนะครับ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับ ผมนำหลักสิบสี่ตัวครับสามห้าแปดศูนย์ จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวสี่ห้าเก้าศูนย์นะครับจะได้ชุด สองตัวบนดังนี้ครับสามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้สามสี่ สามห้า สามเก้า สามศูนย์ ห้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว จะได้ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเก้า ห้าศูนย์ แปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า แปดศูนย์ ศูนย์วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ทั้งหมดในกลุ่มนี้สิบหกชุดนะครับสิบหกชุดในการเป็นชุดสองตัวบนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับทั้งหมดสิบหกชุดนะครับ ในสิบหกชุดนี้นะครับในสิบหกชุดนี้ผมสรุปชุดเด่นให้กับสมาชิกได้ดูครับผมจะตัดให้เหลือน้อยชุดนะครับ หลักสิบสี่ตัวครับสามห้าแปดศูนย์ครับผมเน้นดึงเลขสามครับ ดึงเลขสามดึงเลขแปดครับดึงสามกับแปดวางตำแหน่งหลักสิบครับ หลักหน่วยสี่ตัวครับสี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์ผมดึงเลขสี่ครับดึงเลขเก้าครับดึงสี่กับเก้าวางตำแหน่งหลักหน่วยครับ ผมนำหลักสิบเด่นสองตัวครับสามกับแปดครับจับคู่กับหลักหน่วยเด่นสองตัวสี่กับเก้าจะได้ชุดเด่นสองตัวบนนะครับจากทั้งหมดสิบหกชุดก็จะเหลือชุดเด่นอยู่ที่สี่ชุดครับ ในสี่ชุดก็จะมีสามสี่ สามเก้า แปดสี่ แปดเก้า สามสี่ สามเก้า แปดสี่และแปดเก้าเป็นชุดเด่นสองตัวสี่ชุดครับ ส่วนในชุดสามตัวบนครับ มาดูตำแหน่งหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวนะครับสาม สอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดนะครับอ่าหลักร้อยขอโทษครับ หลักร้อยครับหนึ่งห้าหกศูนย์ครับนี่หลักพันนะครับหลักร้อยหนึ่งห้าหกศูนย์ครับ หนึ่งห้าหกศูนย์ผมนำหลักร้อยนะครับที่ผมสรุปไว้นะครับ ดึงสองตัวครับดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหกนะครับ ดึงหนึ่งกับหกวางตำแหน่งหลักร้อยครับ นำมาจับคู่กับชุดเด่น สองตัวสี่ชุดครับสี่ชุดก็มีสามสี่ สามเก้า แปดสี่ แปดเก้า สามสี่ สามเก้า แปดสี่ แปดเก้าครับนำมาจับคู่นะครับนำเลข หนึ่งกับเลขหกครับจับคู่ชุดสองตัวนะครับ หนึ่งวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุดครับจะได้หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปด เก้า หกวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุดนี้ครับ จะได้หก สาม สี่ หก สาม เก้า หก แปด สี่ หก แปด เก้าครับทั้งหมด ในกลุ่มนี้มีแปดชุดนะครับเป็นแปดชุด เลขท้ายสามตัวบนหวยลาวพัฒนาครับ นี่ทั้งหมดนะครับเป็นชุดตรงๆแปดชุดครับในแปดชุดนี้ ผมสรุปดึงเด่นไปที่ครับผมเน้น ไปที่หนึ่ แปดสี่ครับดึงหนึ่งแปดสี่นะครับส่วนชุดรองครับหก สามสี่ครับชุดรองครับหกสามสี่นะครับจากแปดชุดครับผมเน้นหนึ่งแปดสี่ชุดรองหกสามสี่ครับส่วนชุด สองตัวบนครับชุดสองตัวบนสี่ชุดนี้ครับจากทั้งหมดสิบหกชุดเมื่อเหลืออยู่ชุดเด่นสี่ชุดชุดเน้นครับเน้นไปที่แปดสี่ครับลองไปที่สามสี่ครับ เด่นแปดสี่ครับลองสามสี่ครับมาชุดลุ้นกันนะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือชุด สามตัวและสองตัวบนหวยลาวพัฒนาครับส่วนในชุดเลขท้ายสองตัวล่างครับเลขท้ายสองตัวล่าง มาดูด้านหลักพันนะครับด้านหลักพัน หลักพันสี่ตัวครับสองสามเจ็ดแปดครับสองสามเจ็ดแปดผมเน้นดึงเด่นไปที่เลขสองครับ ดึงเด่นไปที่เลขเจ็ดครับเน้นสองกับเจ็ดนะครับจากสี่ตัวนะครับดึงสองกับเจ็ด วางตำแหน่งหลักพันครับจับคู่กับหลักร้อยนะครับเลขเด่นสองตัวครับหนึ่งกับหกครับ ผมจะนำสองกับเจ็ดจับคู่กับหนึ่งกับหกจะได้ชุดเด่นสองตัวล่างดังนี้ครับ ชุดเด่นสองตัวล่างครับชุดสองตัวล่างครับ มีสี่ชุดครับสรุปเด่นไว้นะครับมีสอง หนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกครับสอง หนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่งและเจ็ด หกครับในชุดสองตัวล่างสี่ชุดชุดเน้นนะครับเน้นไปที่เจ็ด หนึ่งครับเน้นไปที่เจ็ด หนึ่ง ชุดรองครับเน้นมาที่สอง หกครับชุดรองสอง หกนะครับ เด่นเจ็ด หนึ่งรองสอง หกครับนี่คือชุดเด่นสองตัวล่างครับสี่ชุด เน้นไปที่เจ็ด หนึ่งรองสอง หกครับนี่คือชุดสองตัวล่างครับ สรุปชุดเด่นสี่ตัวครับ นี่คือชุดที่ผมสรุปสูตรจับคู่สองตัวสามตัวนะครับและสองตัวล่างครับผมจะนำเลข หลักนะครับเลขเด่นหลักหน่วยเลขเด่นสองตัวล่างครับสองชุดครับ สอง หก สอง เจ็ด สอง หกกับเจ็ด หนึ่งครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น สามตัวบนนะครับจะได้สี่ชุดตัว ในชุดสี่ตัวทั้งหมดดังนี้ครับในชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาครับผมสรุปไว้ที่หกชุดนะครับ มีหกชุดชุดที่หนึ่งมีสอง หนึ่ง สาม สี่ครับชุดที่สอง สอง หนึ่ง แปด สี่ครับชุดที่สาม เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ครับชุดที่สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ครับชุดที่ห้าครับสอง หก แปด สี่ครับชุดที่หกครับเจ็ด หก แปด สี่ครับทั้งหมดหกชุดนะครับ ในหกชุดนี้ครับผมสรุปเด่น นะครับผมสรุปเด่นชุดเด่นนะครับเน้นไปที่ เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ครับเจ็ด หนึ่ง แปด สี่ครับชุดเด่นนะครับเจ็ด หนึ่ง แปด สี่ ชุดรองครับ สอง หก สาม สี่ครับสอง หก สาม สี่นะครับชุดรอง สอง หก สาม สี่ครับชุดรองครับสอง หก สาม สี่ จากหกชุดครับ เน้นไปสองชุดครับเจ็ด หนึ่ง แปด สี่และสอง หก สาม สี่นี่คือชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนานะครับ มาสรุปฟันธงครับสรุปชุดฟันธงหวยลาวพัฒนาครับ ในชุดสี่ตัวครับชุดสี่ตัวเด่นนะครับเน้นไปที่ เจ็ด หนึ่งแปดสี่ครับชุดรองไปที่สองหกสามสี่ครับ จากทั้งหมดหกชุดนะครับเด่นเจ็ดหนึ่งแปดสี่รองสองหก อ่าสองหกนะครับสองหกสามสี่ครับ สองหกสามสี่ครับไม่ใช่แปดสี่นะครับไม่ใช่สองหกแปดสี่สองหก อ่าประทานโทษครับสองหกสามสี่ครับ ดูใหม่เลยครับ ขอแก้ไขใหม่เลยครับชุดเด่นชุดรองครับใส่สี่ตัวรองครับสองหกสามสี่ครับสองหกสามสี่นะครับสองหกสามสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งแปดสี่ครับเด่นครับชุดรองสองหกสามสี่ครับสองหก สามสี่นะครับไม่ใช่แปดสี่ครับสองหกสามสี่นะครับชุด ชุดสี่ตัวชุดรองครับจากทั้งหมดสี่ชุดนะครับทั้งหมดหกชุดเหลือสองชุดเจ็ดหนึ่งแปดสี่ สองหกสามสี่นะครับชุดเด่นและชุดรองครับส่วนชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนชุดเด่นเน้นไปที่หนึ่งแปดสี่ครับ เน้นไปที่หนึ่งแปดสี่ชุดรองไปที่สามหกสามสี่ครับรองหกสามสี่นะครับส่วนชุดสองตัวบนครับชุดสองตัวบนเด่นเน้นไปที่แปดสี่ครับชุดรองไปที่สามสี่ครับ จะเป็นแปดสี่หรือจะเป็นสามสี่ครับนี่คือชุดฟันธงครับเด็กไทยชุดสี่ตัวสามตัวและสองตัวบนนะครับส่วนชุดสองตัวล่างครับ ชุดสองตัวล่างเด่นเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งครับรองไปที่สองหกครับเด่นเจ็ดหนึ่งรองสองหกนะครับ นี่คือชุดสี่ตัวสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ สรุปเลขเด่นสองตัวบนล่างครับ จากสูตรที่คำนวณนะครับ ในชุดสองตัวบนล่างครับที่ผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับ เด่นบนมีสาม สี่ครับมาจากกลุ่มนี้ครับสาม สี่ครับสาม เก้า แปด สี่ แปด เก้าครับ เด่นบนสาม สี่ สาม เก้า แปด สี่ แปด เก้าครับ เด่นล่างครับ ชุดเด่นล่างครับ ชุดเด่นสองตัวล่างครับ อ่าสองตัวล่างสอง หนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกนะครับสอง หนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกนะครับ เด่นล่างสอง หนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่งและเจ็ด หกรวมทั้งหมดนะครับ แปดชุดด้วยกัน ในแปดชุดนี้มาได้ทั้งชุดสองตัวบนและสองตัวล่าง หวยลาวพัฒนาครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขสูตรที่ผมได้คำนวณครับ สมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชม ก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางตัวเลขสูตรที่ผมได้คำนวณเท่านั้นครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ ก็ต้องมารอลุ้นกันครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ มาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนนะครับโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ